สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาทดสอบใบมีดตัดหญ้าตัวนี้นะครับ จะเอามาตัดหญ้าแพงโกล่านะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมเอาใบมีดตัดหญ้าตัวนี้นะครับ ตัดหญ้าแพงโกล่านะครับ ปรากฏว่าถ้าเป็นหญ้าแพงโกล่านะครับ ใบมีดตัวนี้ตัดไม่ดีนะครับ คลิปนี้นะครับจะเอาใบมีดตัวนี้มาตัดให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นฟันเยอะๆแบบนี้นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ใบมีดตัวนี้นะครับ น่าจะสามสิบฟันนะครับ นี่นะครับ ใบมีดสามสิบฟันนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาใน Lazada นะครับ ราคาประมาณ ห้าสิบหก บาทนะครับนี่นะครับ ใบก็ไม่ค่อยหนานะครับ ใบบางๆแบบนี้นะครับ แต่ใบบางๆแบบนี้นะครับ เวลาตัดนะครับ จะเบาเครื่องดีนะครับ เครื่องจะไม่ค่อยทำงานหนักนะครับ นี่นะครับหญ้าแพงโกล่านะครับ ก็เป็นแปลงเดิมที่ ใช้ใบมีดตัวนี้ตัดนะครับ ใบมีดตัวนี้ตัด ค่อนข้างที่จะกระจายนะครับ แต่ถ้าตัดหญ้าธรรมชาติน่าจะดีนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันนะครับนี่นะครับหญ้า นี่นะครับเดี๋ยวผมจะ สรุปให้ท่านผู้ชมฟังนะครับกับใบมีดตัดหญ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้สิบนิ้วสามสิบฟันนะครับ ตัดหญ้านะครับ ก็ตัดได้ดีนะครับแต่ว่าถ้าเจอ หญ้าหนาๆนะครับหรือว่าหญ้าล้มนะครับใบมีดก็จะเหินนิดนึงนะครับ จะไม่ค่อย อาจจะเป็นเพราะว่าใบมีดบางเกินไปนะครับนี่นะครับก็ก็ตัดได้อยู่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับใบมีดนะครับก็ ค่อนข้างที่จะบางนะครับ ถ้า ใบมีดประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลน่าจะตัดได้ดีกว่านี้นะครับ นี่นะครับถ้าเป็นหญ้า หญ้าไม่ค่อยล้มนะครับเหมือนตรงนี้นะครับช่วงตรงนี้นะครับจะตัดค่อนข้างได้ดีเลยนะครับ ตัดค่อนข้างเร็วนะครับแต่ถ้า ตัดหญ้าที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติทั่วไปก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเลือกใช้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ